กราบขอโอกาสหลวงตาคุณแม่ชีและญาติธรรมเจ้าค่ะ ก็เข้าใจว่า สัจธรรมเขาก็แสดงตลอดเวลาค่ะหลวงตา คือธรรมไม่เกิดไม่ตายเขาก็มีอยู่แล้ว แต่ธรรมเกิดตายนี่เขา ทุกขณะปัจจุบันเนี่ยเขาแสดงให้เรา ตลอดเวลาค่ะหลวงตา
ก็อย่างนั้นแน่ก็เห็น ธรรมที่มันทุกอย่างไม่เที่ยงเกิดตาย มันไม่มีไม่อาจยึดมั่นถือมั่นได้ เห็นแต่สังขารไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยงหลีกเลี่ยงไส้พ้นอนัตตาไม่ใช่ตนอย่างกังวลว่าร่างกายอย่าหลงยึดมั่นถือมั่น สังขารน่ะ สิ่งปรุงแต่งทั้งหมด อะไรก็สังขารเป็นสิ่งปรุงแต่งหมดร่างกายก็เป็นสิ่งปรุงแต่ง เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็เป็นสิ่งปรุงแต่งไม่เที่ยงไม่เที่ยง ไม่มีอะไรยึดมั่นถือมั่นเคลื่อนไปสู่ความแก่ความเจ็บความตายตลอดเวลา ให้ใจมีเครื่องอยู่ซะถ้ามันยังอยู่กับใจที่มัน เป็นธรรมธาตุนิพพานธาตุที่ไม่เกิดไม่ตายไม่ได้ก็เอาพุทโธช่วยไว้ก่อน พุทโธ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 แล้วก็พิจารณาเห็นความจริง ความสำคัญคือภายในจิตใจอ่ะอย่าห่างธรรม
เจ้าค่ะ
ภายในจิตใจอย่าห่างธรรมธรรมต้องต่อเนื่องไม่ขาดสายนะ
เจ้าค่ะหลวงตา ขอบคุณองค์หลวงตาเจ้าค่ะ
กราบขอการหลวงตาแม่ชีแล้วก็กัลยาณมิตรเจ้าค่ะ คือไม่ได้มีอะไรสงสัยแล้วเจ้าค่ะหลวงตา เพราะว่าธรรมที่หลวงตาสอนมาตลอดตั้งแต่หลวงตาออกจากโรงพยาบาลนะคะ ก็คือชัดเจนมาก แล้วก็ที่หลวงตาให้ฟัง หลวงปู่อวานกับหลวงปู่บุตรดาก็เป็นการยืนยันว่าสัจธรรมที่หลวงตานำมาถ่ายทอดนะคะ ธรรมที่ไม่เกิดไม่ตายอ่ะมันมีอยู่จริงๆเจ้าค่ะ แล้วก็ ถ้า ตามความเข้าใจของโยมนะเจ้าค่ะ ก็คือ ถ้าสมมติติดตามฟังไฟล์ที่หลวงตาสอนมา ตั้งแต่หลวงตาออกจากโรงพยาบาลนะเจ้าค่ะ มันจะเข้าใจว่าจริงๆอ่ะ มันหลวงตาสอนมาตั้งนานแล้ว แต่ตอนนี้หลวงตาให้ เห็นในทุกขณะปัจจุบันเจ้าค่ะ ซึ่งสั้นๆมันก็คือแค่ว่า ความคิดอ่ะมันเกิดขึ้นเองเป็นอนัตตา ไหลไปตามความคิดนะมันคือการปรุงแต่ง ไอตัวผู้ตัวภาคที่หลวงตา เฝ้าให้สอนซ้ำๆซ้ำๆอะค่ะ มันก็คือจิตสังขารนะที่มันเกิดขึ้น ในใจที่มันไม่มีอะไรเลยมันก็แค่นั้นเองจริงๆเจ้าค่ะ
ธรรมก็มีแค่นี้
เท่านั้นเองจริงๆเจ้าค่ะ
มันมีแต่ว่า เห็นมันจริงๆไม่ได้ใจเรา
เจ้าค่ะ
เห็นได้ใจคือญาณ
เจ้าค่ะ
ปัญญาของใจก็คือวิมุตติญาณทัศนะวิมุตติก็คือใจนี่แหละใจที่ทำที่ไม่เกิดไม่ดับเลยมันเป็นปัญญาของธาตุที่ไม่เกิดไม่ดับ ปัญญาวิมุตติญาณทัศนะ อันนี้มันเป็นปัญญาของธาตุรู้ที่ไม่เกิดไม่ดับปัญญาของใจก็คือปัญญาของวิมุตติของธาตุที่เป็นธรรมที่ไม่เกิดไม่ตายนี่ มันรู้ได้ใจเห็นได้ใจรู้ได้ญาณ ว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งถ้ามันปรากฏขึ้นมาเคลื่อนตัวขึ้นมาไหวตัวขึ้นมากระดุกกระดิกจุกจิกจุกจิกมีกิริยามีอาการอะไรเกิดขึ้นมาภายในเสี้ยววินาทีเดียวก็มันก็เป็นสิ่งเกิดตายหมด และสิ่งเกิดตายมันก็เกิดดับอยู่ในธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ตาย มันจะอยู่อย่างเงี้ยตลอดไป จนกระทั่งสิ้นอายุไขไอ้สิ่งเกิดตายก็ดับหมดเหลือแต่สิ่งที่ไม่เกิดไม่ตายเป็นอมตะ มันอยู่คู่กันอยู่แล้วมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแต่มันไม่เห็นสักทีไม่เห็นด้วยใจสักทีไม่ใช่เอาตาไปมองเห็นมัน มันรู้ได้ใจเห็นด้วยใจเรียกว่าเห็นด้วยญาณ ตอนนี้มันไม่เห็นสักทีที่มันมีแต่ยุ่งวุ่นวายแต่เรื่องสังขารสังขารสังขาร มันจมอยู่แต่ในความทุกข์โศกเศร้าทุกข์โศกเศร้าซึมเศร้ามันจมอยู่แต่ในความยึดในความทุกข์มันเลยไม่เห็นธรรมที่ว่าไอ้สังขารเนี่ยไอ้สิ่งที่เกิดตายที่ทุกข์ซึมเศร้า มันเป็นของที่เกิดตายมันเกิดตายอยู่ในธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ตายมันอยู่ด้วยกันแน่ๆมันไม่ได้อยู่กันคนละที่ แต่มันไม่เห็นสักทีไอ้ธรรมที่ไม่เกิดไม่ตายมันเห็นแต่ธรรมเกิดตายเพราะอะไรมันยุ่งวุ่นวายแต่ธรรมเกิดตายเราก็เนี่ยโยนผ้ามาเนี่ย เหมือนผ้าที่โยนมาในอากาศเนี่ยไอ้อากาศเนี่ยมันคือเปรียบเหมือนกับว่าเป็นธาตุรู้ เนี่ยธาตุรู้หรือเรียกว่าใจหรือเรียกว่าธรรมธาตุนิพพานธาตุมันเป็นธรรมที่ไม่เกิดไม่ตายแต่ผ้าที่โยนมาแต่ละครั้งเนี่ยคือสังขารจิตสังขารปรุงแต่ง มันเป็นความรู้สึกนึกคิดอารมณ์อาการแต่ละอาการนั้นมันก็คือทุกขณะที่มีจิตสังขารปรุงแต่งขึ้นมาเป็นความรู้สึกนึกคิดอารมณ์หรือ เป็นกิริยาอาการใดๆก็ตามเนี่ยมันก็คือผ้าที่โยนขึ้นมาแต่ผ้าเนี่ยมันเกิดดับว่างก็คือมันเกิดขึ้นมาจาก ธรรมชาติที่ไม่มีอะไรปรากฏแล้วมันก็ปรากฏเป็นสังขารขึ้นมาในใจแล้วก็ดับหายไปในความไม่มีอะไรมันก็เกิดใหม่อีกจากความไม่มีอะไรปรากฏแล้วมันก็ดับหายไปในความไม่มีอะไรปรากฏก็คือถ้าพูดสั้นๆก็คือว่าสิ่งที่มีสิ่งที่ปรากฏเนี่ยมันปรากฏมาจากความไม่มีแล้วก็มีแล้วก็ดับไปสู่ความไม่มีธรรมที่มันเกิดตายเกิดดับเกิดดับเนี่ยมันก็เกิดอยู่ในธรรมที่ไม่เกิดไม่ดับ มันเป็นสัจธรรมมันเป็นสัจธรรมไอ้ธรรมที่เกิดตายก็เป็นสัจธรรมคือว่าถ้าเกิดแล้วก็ต้องดับ แล้วคุณก็ต้องเกิดดับอยู่ในธรรมชาติไม่เกิดดับ มันอยู่คู่กันแต่ทำไมมัน ทำให้เกิดไม่ดับเนี่ยที่มันเป็นนิพพานธาตุเป็นอมตะธาตุ มันเป็นของมันอยู่แล้วมันเป็นของมันอย่างนั้นเป็นของมันอย่างนั้นแต่ทำไม มันเห็นแต่ธรรมที่เกิดตายไอ้ธรรมไม่เกิดไม่ตายที่เป็นของที่ มันเป็นพื้นเป็นพื้นรองรับสังขารที่เกิดกลับไม่เห็นมันไม่พบมัน เพราะว่าเป็นของคู่กันอยู่แล้วไม่ใช่เป็นเราไปทำให้มันเป็น เพราะว่าอะไรเราไปหมกมุ่นแต่เรื่องสังขารหมกมุ่นแต่เรื่องลูกเรื่องผัวเรื่องสมบัติเรื่องยึดเรื่องอะไรกันเนี่ยมันมั่วไว้หมดเลยมันของเล็กๆน้อยๆแต่ไอ้ของที่ใหญ่ที่สุดของชีวิตมันกลับไม่เห็น มีแค่นี้แน่สังเกตดีๆด้วยใจที่สงบสังเกตอยู่เงียบๆด้วยใจที่สงบไม่ใช่จะไปเอาอะไรไปเป็นอะไรหรอกสังเกตมันก็เดี๋ยวก็จะเห็นว่าอ๋ออันไหนที่มันกระดุกกระดิกกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กก็ปล่อยมันเป็นอย่างนั้นแน่ถ้าไม่มีใครไปยุ่งกับมันเดี๋ยวมันจะพบว่าเอ้าใจมันทั้งเงียบสงบจริงๆเว้ยมันทำไมไม่เกี่ยวกับสังขารเลยวะมันคนละเรื่องกัน ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติม ความชัดเจนในธรรมก็ไม่ได้ไปทำกรรมวิธีอะไรเพิ่มเติม เพราะว่ามันมีหมดแล้วไง สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับไปเป็นธรรมดา สิ่งใดไม่เกิดสิ่งนั้นไม่ดับ สิ่งใดไม่เกิดสิ่งนั้นไม่ตาย ธรรมที่เกิดดับทั้งหมดก็เกิดดับอยู่ใน ธรรมชาติ ที่มันไม่เกิดไม่ตายนี่เอง ไม่เกิดไม่ดับมันมีอยู่แล้วทั้งคู่ ธรรมเกิดดับก็มีแล้วธรรมไม่เกิดไม่ตายก็มีแล้ว มันไม่ได้ไปทำอะไรขึ้นมาให้เป็นอะไร ไม่ได้ว่าจะต้องไปทำกรรมวิธีเพิ่มขึ้น เพียงแต่ว่า ขอให้มันยืนอยู่ในหลักการนี้ ไม่เปลี่ยนแปลงไม่งอนแง่น ทั้งธรรมที่เกิดตายก็ไม่ใช่ของเราไม่ใช่เราต้องไปจัดการไม่ใช่เราต้องไปทำ และธรรมที่ไม่เกิดไม่ตายไม่ใช่เราไปทำให้มันเป็นขึ้นมา แล้วก็ให้มันมาเป็นของเรามันจะผิดไปหมดเลยถ้าอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นต้องแม่น แม่นในหลักการแม่นในจิตใจไม่คลาดเคลื่อนเลยแม้แต่องศาเดียวเปอร์เซ็นต์เดียวไม่มีไม่ให้คลาดเคลื่อนเลย เพราะว่า ธรรมที่เกิดตายมันก็ต้องเกิดตายอยู่นั่นแหละอันไหนมันเกิดดับก็ต้องเกิดดับร่างกายเกิดมาก็ต้องตาย เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันเป็นธรรมเกิดตายมันก็ต้องเกิดตายมันก็ต้องเกิดดับ ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ทุกกิริยาอาการเนี่ยที่มันกระดุกกระดิกกระดุกได้เหมือนผ้าผืนนี้ที่โยนขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องมันเกิดแล้วมันต้องดับเป็นธรรมดามันเกิดแล้วก็ดับเป็นธรรมดาไม่ใช่เราเป็นคนทำเกิดเราก็ไม่ใช่เป็นคนทำดับ มันเกิดของมันเองแล้วมันก็ดับมันเองมันเกิดมันเองในใจเราแล้วก็ดับมันไปเองเราไม่มีหน้าที่ไปทำให้สังขารเกิดและเราก็ไม่มีหน้าที่ไปทำให้สังขารดับ เราจึงไม่ได้ไปทำอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาเลย เราจึงไม่ได้ไปทำกิริยาอาการทำสังขารใดๆทำกรรมวิธีใดเพิ่มเติมเลย เพียงแต่ว่าเราค่อยๆเห็นความจริงด้วยใจไปเรื่อยๆแล้วก็สุดท้ายมันเห็นความจริงด้วยใจจริงๆว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับเป็นธรรมดาเนี่ยถ้าเห็นอย่างเนี้ย มันก็ผ่านพระโสดาบันแล้วทำขั้นพระโสดาบันที่พระเจ้าตรัสว่าอัญญาโกสีวัตโพโกทัญโยอัญญาโกสีวัตโพโกทัญโยโกณทัญญะรู้แจ้งแล้วหนอโกณทัญญะรู้แจ้งก็รู้แจ้งอะไรรู้แจ้งว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับไปเป็นธรรมดาสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดาแค่นี้เอง แต่มันเห็นด้วยใจรู้ด้วยใจไม่งอนแง่นคลอนแคลนอีกต่อไปไม่ได้ว่ายุ่งยากอะไรไม่ใช่ไปทำกรรมวิธีอะไรแต่มันไม่เห็นด้วยใจจนยอมรับตามความเป็นจริงทันที ไม่ได้ไปทำอะไรขึ้นมาใหม่ไม่ได้ต้องไป ทำกรรมวิธีอะไรขึ้นมาใหม่แต่ความจริงเนี่ยเราเนี้ยมันมีอยู่แล้วในร่างกายจิตใจเราเราเพียงแต่ว่ายอมรับตามความเป็นจริงเห็น ด้วยใจโดยที่ไม่งอนแง่นคลอนแคลนอีกแล้วอันนั้นแน่พุทธเจ้าจึงตรัสว่าอายโกสีวัตโพโกตัญโยคือบรรลุธรรมขั้นพระโสดาบันเกิดอีกไม่เกิน7ชาติก็บรรลุพระนิพพานไปมีอยู่แล้วเส้นทางธรรมเห็นว่าเนี่ยสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นย่อมดับเป็นธรรมดาสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นย่อมดับเป็นธรรมดา แล้วอรหันต์พระอรหันต์ต่างกับพระโสดาบันตรงไหนนะก็พระอรหันต์เห็นว่าไอ้สิ่งเกิดดับเนี่ยมันเกิดดับอยู่ในธรรมชาติไม่เกิดไม่ดับไม่เกิดไม่ตายแล้วท่านก็พบสิ่งนั้นใจของท่านก็เป็นสิ่งนั้นเป็นธรรมชาติไม่เกิดไม่ตายกลายเป็นธรรมที่ไม่เกิดไม่ตายเมื่อท่านกลายเป็นธรรมไม่เกิดไม่ตายท่านก็เหนือกว่าโสดาบันเพราะโสดาบันเห็นแต่สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับไปเป็นธรรมดาสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับเป็นธรรมดาแต่พระอรหันต์เห็นตรงไหนอะก็พระเห็นว่าสิ่งเกิดดับเนี่ยไปเห็นที่เกิดฐานเนี่ยไปเห็นฐานมันไม่มีฐานไม่มีอะไรหรอกแต่มันเหมือนว่าไปเห็นที่เกิดที่ดับของสังขาร แต่พระโสดาบันเนี่ยไม่เห็นที่เกิดที่ดับมัวแต่เพ่งเล็งเห็นแต่ สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับเป็นธรรมดาเหมือนกับมองเห็นแต่ผ้ามองแต่ใส่ใจโฟกัสแต่ผ้าว่าเนี่ยผ้าเนี่ยเป็นสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับเป็นธรรมดาสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นนะโอ้ร่างกายเราเป็นสิ่งเกิดดับมันก็ต้องเกิดดับเป็นธรรมดาจะตายจะพลัดพรากก็ไม่กังวล เนี่ยแล้วก็จิตใจเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันก็เป็นสิ่งที่เกิดดับเป็นธรรมดาจะตายจะแตกจะดับก็ไม่กังวลเพราะว่าใครก็หนีไม่พ้น ความตายมาถึงแล้วทุกคนในเนี้ยมันก็ไม่มีกังวลเพราะไม่เห็นแต่อันเนี้ยมันก็บรรลุธรรมขั้นโสดาบัน คือไอ้พระโสดาบันท่านโฟกัสหรือใส่ใจแต่ สังขารสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับธรรมดา แต่พระอรหันต์ท่านละเอียดเข้าไปอีกท่านเห็นว่าไปเห็นที่เกิดที่ดับของสังขารว่าสังขารเกิดที่ไหนดับที่ไหนก็เกิดที่ใจดับที่ใจเอาแล้วใจเป็นไงใจเป็นความไม่มีอะไรปรากฏเลย ไม่มีอะไรปรากฏเลยอ้าวเลยไปพบใจเป็นธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ตายไม่มีอะไรปรากฏใจของท่านก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเป็นอย่างนั้นจริงๆพอใจท่านเป็นอย่างนั้นจริงท่านก็บรรลุนิพพานเพราะว่าใจกับธรรมเนี่ยเป็นถึงเดียวกันแล้วก็คือเป็นอย่างนั้นจริงๆเรียกว่า ใจเป็นธรรมธรรมเป็นใจหรือว่าใจเป็นนิพพานไป เป็นธรรมธาตุเป็นนิพพานไป มาต่างกันแค่นี้แน่ มาต่างกันแค่นี้ ไม่ได้ต่างกันไปทำกรรมวิธีอะไรแต่มันเห็นด้วยใจรู้ด้วยใจเห็นด้วยญาณ ปัญญาญาณปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะเป็นปัญญาของธาตุที่ไม่เกิดไม่ตายก็คือใจนั่นแหละหลวงตาเลยพูดสั้นๆว่ามันเห็นด้วยใจรู้ด้วยใจ แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงเรียกว่าทั้งรู้ทั้งเห็น แล้วก็ใจก็เป็นจริงทั้งรู้ทั้งเห็นแล้วก็ใจก็เป็นธรรมที่ไม่เกิดไม่ตายจริงก็แค่นั้นแน่ ไม่มีอะไรยากกว่านี้เพียงแต่ว่าสังเกตมันจริงๆเห็นมันจริงๆไม่ใช่ว่าไปทำให้เป็น คือจะไปทำยังไงสังขารมันก็เกิดแล้วมันก็ดับเกิดแล้วก็ดับมันไปเองแล้วเกิดก็ตายร่างกายเราเกิดก็ตายจะพยายามไปกินยาอายุวัฒนะยังไงก็ตามเพื่อไม่ให้เกิดตายเพื่อไม่ให้แก่มันก็เป็นไม่ได้มันก็ต้องไปแก่เจ็บตายตัวในจิตมันก็เหมือนกันยิ่งเกิดแล้วก็ตายเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับไม่ของธรรมดา ก็เป็นของจริงก็เป็นของจริงไอ้ของจริงเนี่ยก็เรียกสัจธรรมเพราะฉะนั้นไอ้สังขารเนี่ยสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับเป็นธรรมดามันก็เรียกว่าสัจธรรมเพราะเป็นของจริง ไอ้ส่วนที่ไอ้สังขารที่มันเกิดดับที่ไหนอ่ะมัน ก็ให้เห็นที่เกิดที่ดับของสังขาร ก็สังขารมันก็เกิดดับที่ไหนก็เกิดที่ใจมันไม่ได้ไปเกิดท้องฟ้าใต้ดินหรอกมันก็เกิดที่ใจ อ้าวแล้วใจอยู่ไหนอ่ะ ไม่มีอะไรปรากฏเลยมันมีอยู่จริงมีใจอยู่จริงแต่ใจมันไม่มีอะไรปรากฏใจมันมีอยู่แต่มันไม่มีอะไรปรากฏมันเป็นธรรมชาติไม่มีอะไรปรากฏมันไม่เกิดไม่ตายสุดท้ายใจของท่านก็เป็นอย่างนั้นจริงๆก็นิพพานไป มันต่างกันแค่นี้เองโสดาบันกับพระอรหันต์น่ะ แล้วก็กรรมวิธีไม่มีเลย แต่มันเห็นด้วยใจรู้ด้วยใจ ไอ้กรรมวิธีที่ว่าต้องไปนั่งสมาธินานๆเดินจงกรมไปเยอะเพื่อมันจะได้สงบใจพอที่สังเกตเห็นจริงๆเห็นความจริงจริงๆสังเกตทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืน มัวไปคุยกันอย่างเดียวฟุ้งซ่านอย่างเดียวมันไม่ได้เรื่องหรอกไม่ได้เรื่อง มันมีแต่ทุกข์อย่างเดียว มันต้องสังเกตจริงๆด้วยใจที่สงบ แล้วมันก็เห็นความจริงจริงๆมันเป็นของจริงอยู่ในร่างกายจิตใจเราแก่ก็แก่แล้ว เจ็บก็เจ็บแล้วคนที่ใกล้ชิดก็ตายไปแล้วหลายคนเดี๋ยวเราก็ต้องตายตามไปมันน่าจะพิจารณาได้อยู่แล้ว ไม่ได้นำมาพิจารณามีบ้างไหมใครที่ต้านทานได้ใครที่เป็นอายุวัฒนะแล้วก็อายุยืนจนเป็นอมตะมีไหมไม่มีหรอกมันก็ใกล้มาถึงเราแล้วใกล้มาถึงเราแล้วแต่ไม่คิดเลยมีแต่ยึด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 จะเป็นทุกข์ ขอให้มันเนี่ยมันลงแก่ใจตรงเนี้ย มันทุกคนนะมันเอาจริงอะมันก็เป็นจริงแหละ เอาจริงก็จริง เนี่ยเป็นความหวัง เนี่ยก็ว่ามีพระองค์หนึ่งอยู่ในป่าเร่งทำความเพียรยังไงก็ไม่บรรลุพระนิพพาน มีโจร500คน บอกว่าไปปล้นใครก็ไม่รวยปล้นพระดีกว่า พระมีข้าวของทรัพย์สินเยอะก็ไปปล้นพระก็อยู่องค์เดียว ก็จะไปปล้นท่าน ไปฆ่าท่าน ท่านก็ว่าโอ้โหมาก็ตั้งเยอะแยะท่านอยู่ในป่าองค์เดียวจะมาฆ่าท่านเลย โจรมันก็ปากไวบอกจะมาฆ่าท่านนั่นแหละ เอาโอ้ยอย่าเพิ่งฆ่าอย่าเพิ่งฆ่าพรุ่งนี้ค่อยฆ่าได้ไหม คือท่านยังไม่บรรลุนิพพานเร่งทำความเพียรแล้วก็ยังไม่บรรลุ บอกว่าไม่ได้เดี๋ยวหนี จะพยานที่ไหนว่าที่จะประจักษ์พยานตรงไหนที่จะไม่หนี เอาประจักษ์พยานเหรอไปเอาก้อนหินมา เอาก้อนหินมาแล้วก็เอาขาพาดเอาก้อนหินทุบขาตัวเองหักข้างโป๊ะ เอาขาข้างพาดหินทุบอีกข้างโป๊ะขาหักสองข้างเลย เอานี่ไงพยาน ไปไหนไม่ได้แล้วขาหักสองข้าง เอาเลยฆ่า จะฆ่าก็ฆ่าเพราะขาหักสองข้างแล้วหนีไม่ได้แล้ว โจร500เคยปล้นฆ่าคนมามากมายไม่เคยเห็นใครแบบนี้ ขาดีๆเอาขาพาดหิน ทุบเอาหินทุบขาหักเลย ขาหัก เวทนาแก่กล้า เวทนาแก่กล้าแสนสาหัส พิจารณาจนกระทั่งเวทนาขาดออกจากความรู้สึก นิพพานบรรลุนิพพาน เดี๋ยวนั้นเลย อ้าวฆ่าได้แล้วบรรลุนิพพานฆ่าได้แล้ว ฆ่าได้ โจร500ก้มกราบหมด ขอบวช ขอบวชฆ่าไม่ได้แล้ว บรรลุนิพพานฆ่าไม่ได้แล้ว ก้มกราบ บอกไม่เคยเห็นใครเป็นแบบนี้ ฆ่าคนมาก็เยอะแล้ว ก้มกราบขอเป็นลูกศิษย์ ท่านว่าอุปัชฌาย์ขาหัก เป็นพระอรหันต์ขาหัก ลูกศิษย์เป็นโจร500บวช แล้วไปบิณฑบาตมาเลี้ยงอุปัชฌาย์เลี้ยงอาจารย์500 บาทอุปัชฌาย์ อาจารย์องค์เดียวก็สบายเพราะว่าบาทตั้ง500ใบ ไปบิณฑบาตเลยได้ลูกศิษย์เลี้ยงสุดท้ายโจร500บรรลุอรหันต์หมด บรรลุพระนิพพานหมด พวกท่านเนี่ย เอาจริงแน่วแน่เป็นความหวังหลวงตา ถ้าพวกท่าน อยู่กับหลวงตาประพฤติปฏิบัติมา มันทำให้ผิดหวังเนี่ยมันน่าเสียใจน่าเสียดาย ไว้เอาให้จริงเอาให้จริง เอาให้จริง ต่ออายุพ่อแม่ครูอาจารย์ได้นะ เพราะนั้นน่ะการปฏิบัติบูชา ที่พระเจ้าตรัสว่าเป็นเลิศอันที่สุด ไม่มีอะไรบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เท่ากับการปฏิบัติบูชา ตอนที่พระพุทธเจ้าจะดับขันธ์ปรินิพพานดอกมณฑารพจากสวรรค์ ล่วงหล่นโปรยปลายมาบูชาพระพุทธเจ้าจำนวนมาก แต่พระพุทธเจ้าตรัสว่าการบูชาของเทพเทวดาทั้งหลายทั้งเครื่องกลิ่นหอมอะไรมากมาย ยังไม่เป็นการบูชาสูงสุดการปฏิบัติบูชา เป็นการบูชาสูงสุด